I'm an actress. I'm a news anchor. I'm an actor, singer and songwriter. I'm a tiger. I'm a singer a c t r e s s I'm a s great writer and a comedian and I speak English. คือการสื่อสารกับคนต่างชาตินะครับในห,หลายประเทศเนี่ยจะทําให้ประเทศเราเนี่ยก้าวเข้าไปข้างหน้าเร็วขึ้น บางทีมันไม่ได้มีเงื่อนไขเคราะว่าเราเจอกับแค่คนไทยบางทีมันอาจจะเจอต่างชาติถ้าจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็คงไม่ได้เล่นหนังอินเตอร์ที่นําความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลกได้ภา,าษาอังกฤษคือปุญเจดอกสําคัญเพื่อที่จะรับโอกาสที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกอชีวิตเราอ่านภาษาอังกฤษได้ก็หมายความว่าเราสามารถมีมีลิงค์ไปสู่ข้อมูลอย่งมากมายเราก็จะสามารถท่องโลกและจับต้นชนปลายทุกอย่างได้ค่ะ I'm a singer. I'm proud to be Thai. I'm a student and actress. I'm an actor and a businessman. I'm a goalkeeper. I am a singer. I'm a student and actor. I'm a businessman and a rapper. I am a midfielder. I'm a singer, songwriter, and I speak English. <coughs> จำแล้วก็ไปพูดเดี๋ยวนี้โลกของเราก็มีอินเทอร์เน็ตมีแอปพลิเคชันมากมายที่มีภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยคือใช้วิธีจาเอาครับจากนักเตะต่างชาติที่เวลาเขาพูดกันในสนามผมเป็นคนชอบที่จะดูหนังหรือว่าอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วมีคําแปลข้างล่างเป็นภาษาไทยมันจะช่วยฝึกในการฟังแล้วก็ทําให้เรารู้คําศัพท์มากยิ่งขึง้นเริ่มต้นจัดภาษาอังกฤษระหว่างวันนี้แๆก่อนกล้ากล้าพูดกล้าคิดกล้าใช้ต้องเอามันไปใช้ก่อน ใช่ถ้าสมมติรู้จักพวกเพื่อนเป็นฝรั่งเลยอ่ะก็ลองไปคุยกับเขาอย่าไปอายที่จะพูดภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะผิดจะถูกเราก็พูดไว้ก่อนภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็นภาษาแรกของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณกล้าที่จะพูดกล้าที่จะผิดแล้วคุณจะเรียนรู้จากโรงเรียนับ่ปท้อถอยอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทํามันยากเราทําไม่ได้เราไม่เก่งเท่าเขา Don't be shy Give it a try Don't be shy ต้อเฝากถป็นพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับคนไทยทุกคนนะครับเรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันเถอะที่ภาษาอังกฤษได้ทั้ปทงประเทศมันเท่จริงศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนซับยิ่งคุณสะสมเยอะๆคุณก็ยิ่งจะรวย ABCDEFGHIJ จิจ่าลบเล็กๆของคุณจะใหญ่ขึ้นมีโอกาสมากขึ้นมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จมากขึ้นต้องขนขวายต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองต้องกล้าที่จะพูดสำเนียงไทยลิชเราเนี่ยแหละ v ว r ร Cu t ิว e r y ่น่ารักพูดไปได้เลยครับผม English, you I speak English because she better. I I speak speak English, English, English push push you you better. English.